เดี๋ยวเซียน
กูขอมี
ไอ้เต้เมนมีคนเอาไปแล้วนะเฟรมนายต้องคิดใหม่นะ มาวันนี้กูจะไปตบตูดชาวบ้านเล่น
ปีเกวาซาวิ อืมแปลว่าไม่ดูแปลว่า โอเคปะคิด
เฮ้ยไอ้นี้มาเล่น fighter มาห้าร้อยกว่าเกมแสดงว่าเล่นเป็น
ใครวะ
แต่แต่ป้าแต่ป้าเราเล่น carry ห้า mage หนึ่ง assassin หนึ่งเอง ไอ้เฟรมแล้วดูมึง
ไม่ไง กูก็รู้ว่าซินขี้กูก็รู้ว่าซินเนี่ยขี้เกียจ
แล้วดู แล้วดู แล้วดูมึงเปิด skin เฟรมไอ้เหี้ยมึงดูเปิด skin ดิ
มึงรู้มันตะกี้แล้วแบบอุ้ย
กูกูกำหมัดไว้สักกูกำหมัดวะ
จอดวะ
ยังไม่เปิด แต่เล่นเนี่ยเล่นเล่นตาเดียวก็ทิ้งละไม่เล่นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกำหมัดไว้เหี้ยดูมึงเปิดดิเหี้ย
อืมมีไหลมีหลาย skeleton เดี๋ยวกูไป
ลองพามก็สวยดิ
เล่นให้คุ้มนะสัตว์
ขอบใจท่าน
มึงเล่นให้คุ้มนะ
บอสเนี่ยตัวนี้ก็ได้ตาเดียว
โอ้ยแล้วมึงจะไปเลนกลางกันสองทั้งสองคนทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเหม็นความรักว่ะ ฉันไม่เข้าใจ
มันคนรักกันเหรอ
มันคู่รักกันเนี่ย
ถ้ามึงดูเอฟเฟกต์
ไอ้เหี้ยเฟรมเอ้ยมึงดูฟองน้ำรอบๆตัวมันดิ
เห็นไหมโคตรสวยอ่ะ
แล้วมึง
ดูดูดูระเบิดอ่ะปุ๊บหมายเหี้ยดูดิ
เออไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนซินเลย
เออแต่ซินสวยกว่าเยอะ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 แบบเยอะมาก
อันนี้จริงอันนี้จริงพูดมีเหตุผลมากอันนี้จริง หรือว่าไอดีนี้กูจะซื้อซินวะ
ๆโอ้ย
โอ้ยเมื่อกี้อาเรนกูง้างแบบคู่ slow motion อ่ะ อืม
โหตันดูท่าวาร์ปดิ
ไหน warp ดิ warp ดิ เอามึงอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ที่บ่อไอ้เหี้ยยังสวยยังแรม ใช้คุ้มนะไอ้สัตว์
แต่ก็ไม่สวยเท่าน้อง
ป้าป้าไปให้แล้ว
ใช้คุ้มนะไอ้สัตว์
ปิงไม่ทุกคนเลย what the fuck เฟรมมึงใช้เดมปิงเลยอ่ะ
เจอกูเซ็ตย่อแน่มึง
ปิง
มีตัวหนึ่งไม่ต้องไป กูมาเพื่อตบตูดมึงเอาวันเนี้ย
ปิงแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มังกรมังกรมังกรกัน
ตัน ตันตัน
เออเออเออ เฮ้ยจะไปเพื่อเหี้ยอะไรวะ
ตัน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 
เออ ไม่มีใครโซนโดนล้านละไม่มี เฮ้ยเอาเอาเอามึงตายนะตายนะ
เฮ้ย
เอา
ไม่รับไม่รับเล่นจริงเหรอเฟรมดูมึงดูตีนกูดิ
เอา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  เอาไอ้อุ้ยที่มันสโลกู เว้ยอดอดได้
มึงดูบัฟเลยตอน
ตัวที่กูชอบ
อยู่ดีมันก็มาส่งบัฟให้กูเนี่ยส่งบัฟเลย
เฮ้ยนาคอสนาคอสไกลเห็นไหมไกลเห็นไหมไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ยเราอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
ส่งบัฟแดงอยู่ส่งบัฟแดงอยู่ส่งบัฟแดงอยู่ เฮ้ยได้ไงได้ไงได้ไง
เฮ้ยมันอยู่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  เล่นแม่งเลยปิดปิดสายขวาปิดสายขวา
ไปไปไป โอ้โห ดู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 
โดนโดนกู
มันเด็กเหี้ยจริงๆนะทรมานคนเล่น
กูลงทุนฟิกเกอร์เลยอ่ะบอกเลย
โดนผู้เล่นเวลเวลสิบเอ็ดค่า สานี้ต่อเลยเฮียกูสานี้ต่อเลยไม่มีตีวะอีกหกวิวะ
กูไม่มีอันเตีย
สาม สองหนึ่ง
เปิด
กูเองไอ้เหี้ย
กู
<laughs> กูเอง ตบไม่แรงเท่ากูหรอก
เออ
ตบไม่แรงเท่ากูหรอกตอนเนี้ย ห้าจะแตกแล้วอ่ะกูอ่ะ
ไม่ได้กูทำไม่ได้หรอก
จริงจริงจริง
อืมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มันมา
แนวดาร์กว่ะแนวดาร์กว่ะ
เลย
มาวันเนี้ยเพื่อที่จะฟาดตูดมึง ทุกครัวทุกทุกคนในนี้ ทุกครัว โอ้ภาษาไทย ภาษาไทย
ทุกควย
ภาษาไทยเกรดหนึ่ง ฝึกภาษาไทยกดหนึ่งแล้ว กูมาแล้ว กูวิ่งมาแล้ว กูตบแล้ว ตายแล้ว
มานากูหมด
ต่อแล้ว เฮ้ย
มึงดูมาดูมันสเต็ปดิสเต็ปโศกลางไงไอ้เหี้ยไปดูแล้ว
กูมาแล้ว
เดี๋ยวคัด
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้รอดเว้ย กูมาตัดคลิปมาตัดคลิป
อ๋อ
<laughs>
ผ่านกูตรงไหม
มาตัดคลิปมาตัดคลิป เฮ้ย เดี๋ยวกูไป ล่อแม่งตรงบัฟแดงดีกว่า เดี๋ยวมันต้องมาบัฟแดงเว้ย ใช่เดี๋ยวกูล่อล่อล่อนาคอสอะ ตรงบัฟแดงอะมึงมึงปล่อยไว้อย่าอย่าค้านาคอสอย่าค้านาคอสอย่าค้านาคอสขอละ
อ้าวนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูไปไม่ได้
ไอ้
เออเออ
ไปไม่ได้คีบมาแป๊บนึง
เฮ้ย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 เดี๋ยวกู
มึงมาถ่ายเหี้ยอะไร
กูเอาสนิทไปให้เอาสนิทไปให้
ไอ้เหี้ยเฟล
เออ เฮ้ยมานี่ต่อนี้มานี่ต่อนี้
ได้ได้ได้เลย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 
ไปเวลาวุก
ลุมสกรรม ลุมสกรรม ลุมสกรรม
ตัน เออเออ
ลุมสกรรม
เออ
โคตรรังแกไอ้เหี้ย
โอ้พวกกูไม่เกิดเพื่อนนี่
เดี๋ยวต่อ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 
ต่อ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 
กูตัวเปิดไอ้ตัวตันไอ้ตันตัวฆ่า
อืมมัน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 ตบฟาดตูด เฮ้ยเฮ้ยมีคนหลง มีคนหลง
โอ้โหเฮียรัวๆว่ะ เฮียกูรังแกเลย
ตั้นต่อฟ้าเร็วตั้น
เอ้ยเอ้ยต่อต่อเอ้ยนาคอสอยู่นั่นนี่เดี๋ยวกูกำลังจะไป กูกำลังจะไป
มันเอาไปเลี้ยวตั้นเอาไปเลี้ยว ตั้นตั้นมันโดนกูแช่ตั้นตั้นมันโดนกูแช่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้โหเฮียลงทุนในคลิปหาย
กูมาแล้ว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 
บุกเห็นสมัครเชียร์ขนาดนี้เมื่อก่อน ตอนนี้หล่อนแล้วไอ้เหี้ย
มาเพื่อเสมอมาตอนเนี้ยกูอะ
ตั้นตั้นไปแดงต่อ
เฮ้ยเวลาปกติสึกทำอย่างนี้ไม่ได้กันเนาะไม่เข้าใจว่ะ
ได้เลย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 
ปรับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปมันมันมันไม่น่าจะกล้ามาเอาแดงแล้วล่ะดูจากทรงป้อมมันแตก
เออ งั้นกูเข้าไปเลยแล้วกัน กูเข้าไปตบเลยละกันไอ้เหี้ยอุ้ยกูตายกูตายน่ะ
แข่งต่อแข่งต่อ
ได้ตัวหนึ่ง
แล้วนะ
ชิบหายแล้ว หมด
กูชดด่ากูไปแล้วเว้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ฟาร์มเลยนะเว้ยเฟรม
มึงกินแต่ตัวมึงอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
ตัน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 
เฮ้ยกูกำลังไป
เอาดาก็ได้จริงๆ
ตอนนี้กูจะ
เนี่ยถ้าไม่เอาละตอนนี้เราได้สองตัวนะ
ไม่เอา
เราได้สองตัวนะถ้าตอนเนี้ย มึงไม่เข้าใจอ่ะเพื่อน
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันถอยเว้ยมันเห็นกูแล้วถอยกันเลยอ่ะ จุ๊บ นาคอส
ของเพื่อนเหรออืม ของครับ
นาคอสโดน เอ้ยแล้วมัน
เว้ยเห็นแวน
โดนกูอีก โดนกูอีกแล้ว
แวนคุ้ง
ซานิดคุง ซานิดคุง ใครรัดกู
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า ตั้ง
ปอม
โอ้ย
มายุ่ง
ปอมปอมสามทางเล่นสามทางสามทางต้องสามทาง
รังแกใช่ไหม
ต้องสามทางเท่านั้น ใครมันห้าวล่ะ ยังไม่ยี่สิบแตกเลยยังไม่แรงเลย เฮ้ยโอ้โหรีบจบป้อมว่ะ อุ้ยอุ้ยคุยใครจะมาตบกูซานิดเอาวะสักหมัดสมาน โอ้ยเยเทลจบละ
จบอีกแล้วเทลจบอีกแล้ว โอเคตาต่อไปนี่กูคือกูไม่ต้องเล่นอาเรนใช่ไหม
ไม่ต้องเล่นกูเล่นเอง
โอเคโอเค
กูเล่นไม่กูเล่นไม่เป็นด้วยกูเล่นไม่เป็นด้วย
โอเคโอเค อัพอัพ skill สองนำนะ
สิบห้ากับสิบสองคุยเลยเนี่ย
อะไร
กู กูสิบแปดไอ้สัตว์กูสิบแปดไอ้เหี้ย
อะไร
<laughs> กูสิบห้าด้วยไอ้เหี้ยกายมึงหกกับหกแล้วไม่ตายกูสิบเอ็ดค่าสิบเอ็ดช่วยสี่ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้
อะไร
เอ็ม วี พี แล้ว
ไม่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 
แล้วกูได้อะไร
มันนับการทำเกมเฮ้ย
สี่
กูได้เหี้ยนี่แบบโอ้
กูสี่ อยู่
เชย
ก็คนมันทำเกมอ่ะเลยไง